บรรยากาศทั่วๆไปของโรงงานนี้นะครับ มีต้นไม้เยอะมาก ที่เตรียมแยกจะไปปลูกที่โรงงาน เนื่องจากเจ้าของไม่ยอมลงทุนอะไรเลยนะครับ มาแยกต้นไม้เอง อันนี้สภาพโรงงาน
พอทำเสร็จก็พอดีอ่ะ
กรอบรูปครับใช้ไม้ใช้ไม้ฟืนทำ
ตอนนี้จะทาเสร็จเราจะรอแห้งเราจะผสมปูน
นี่ครับ ผลผลิต การแยกต้นไม้ ของโรงงานแหนม
เออใช่
อันนี้ลูก พญาจงอาง
ทาแล้วก็ทาทาแล้วก็ทา
อันนี้พ่อกับแม่จงอาง
เออเออแล้วก็ทิ้งไว้ใช่ไหมทิ้งไว้พอดีทาไม่เสร็จอันนั้นอันนั้นก็จะพอดีเออ ถ้าทาทั้งหมดแล้วมันทาไม่ทันเราแห้ง
เดี๋ยวช่วยยกเดี๋ยวช่วยยก